พระพุทธรูปแกะสลักด้วยแสงเลเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาชีจันทร์ จังหวัดชลบุรี ความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาชีจันทร์อยู่ตรงที่พระพุทธรูปแกะสลักแบบลายเส้น รูปประทับนั่งปางมารวิชัย ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากพระพุทธนวราชบพิตรศิลปะสุโขทัยผสมล้านนา พระพุทธรูปมีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยเก้า เมตร ฝังด้วยกระเบื้องโมเสกสีทองเต็มร่อง มีชื่อพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาที่รุ่งเรือง สว่าง ประเสริฐ ดุจดังมหาวชิระ ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักในลักษณะพระพุทธฉายที่ใหญ่ที่สุดในโลก สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจะสร้างเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่เก้า ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี บริเวณรอบเขาชีจันทร์ยังสวยงามน่าเที่ยวชม เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เข้าเที่ยวชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ไม่มีค่าบริการใดๆค่ะ แลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดชลบุรี ประเทศไทยค่ะ